รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ง้างกันเอาไว้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับแชมป์ปลื้มของเราและคุณหนุงหนิงซึ่งหลายๆคนก็คงกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะจบอย่างไรเพราะว่าตอนนี้นะครับคู่ต่อสู้คุณหนุ่งหนิงขึ้นนำอยู่นะครับ
ค่ะ
7,000 ต่อ 3,000 และเป็นโอกาสของคุณปลื้มที่คุณจะสู้แล้วดึง นะฮะกลับมาให้ได้ กลยุทธ์คืออะไรครับคุณปลื้ม
ขอ1,000ก่อนครับ
1,000 ก่อนครับมาครับเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 นี้ครับได้ไปนะครับกลับขึ้นมาตามที่ 4,000 ต่อ 6,000 ดาวินชีขอ 2 พยางค์ครับ 2 พยางค์รหัสเสียงมาครับ
อุจจาระคนแก่ อุจจาระคนแก่
เริ่มครับ
ขี้เถ้าครับ
ขี้เถ้าถูกต้องครับ ไม่ยากไม่ยาก อุจจาระคนแก่อุจจาระก็คือขี้นะฮะในภาษาชาวบ้านที่เราเรียกกันคนแก่ก็เฒ่านะฮะผู้เฒ่าขี้เฒ่า 4,000 ต่อ 6,000 ครับ กลับมาห่างกันแค่ 2,000 อีกแล้วนะครับ คราวนี้อยู่ที่คุณหนุ่งหนิงล่ะ ว่าจะอย่างไรดี 3,000 เลยไหม
1,000 ก่อนค่ะ
โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยพี่
2,000 ก็ไม่ใช่ด้วยนะ
ต่อราคาไปเยอะเลย
บิว 3,000 เหลือ 1,000 มารวมเป็น
ค่ะ
2,000 ตรงกลาง ดาVinci ขอ 1 พยางค์ 1 พยางค์รหัสภาพมาครับ หนึ่งพยางค์ครับ5 วินาที
ทีมสตีลมีไหมคะ
โหน่าเสียดายมากภาพแรกเป็นภาพของแท็บเล็ตที่มีความงอภาพที่สองเห็นไหมฮะพอโดนสารตัวนั้นเข้าไปมันจะค่อยๆละลายละลายไปว่าเขาโดนอะไรฮะกรดงอกรดแต่ภาพสุดท้าย ต้นไม้ที่เหี่ยวเพราะเราไม่อะไรครับไม่รดตัดรอเรือดอเด็กออกไปเหลือแต่กอไก่มาสะกดใหม่งองูออ่างกอไก่ งอกดาวินชีขอคืน 2,000 ครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรก็ยังห่างกันไม่เยอะ นะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า พอคุณลงมาคนละ 2,000 ตรงกลางแล้วแชมป์ของเราคุณปลื้มจะเหลือ 1,000 สุดท้ายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณต้องตอบให้ได้ ไม่งั้นข้อถัดไป หมดหน้าตัก มาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง รวมเป็น 4,000 ดาวินชีขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์รหัสเสียงมาครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย มีลูกเยอะ ไม่รู้สึกอะไรเลย มีลูกเยอะ
เริ่มครับ
ชาดกครับ
ชาดกถูกต้องครับ ไม่รู้สึกอะไรเลยก็แปลว่าชามีลูกเยอะหรือมีลูกดกนั่นเองชาดก
ชา
5,000 ต่อ 3,000 ครับ เที่ยวนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เกือบต้องหมดหน้าตักแล้วก็ดึงกลับมาได้ตอนนี้กลับมาเป็น ผู้นำ 5,000 ต่อ 3,000 จากที่คุณหนุ่งหนิงตอนแรกก็สบายๆชิวๆตอนนี้เหลือ
ค่ะ
3,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
นี่
พอเหลือเยอะเธอสู้1,000 เดียว พอเหลือน้อยเธอสู้ 2,000
เธอก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบสถานการณ์วิกฤตเหมือนกันก็ได้
นั่นน่ะสิ มาครับคนละ 2,000 ครับเป็น 4,000 ตรงกลาง ดาวินชีขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณหนุ่งหนิงครับ
รูปพยานค่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
แต่เบอร์5ดิฉันกดไว้อีกแล้ว
เบอร์ 5 คุณแม็กกดอีกแล้ว แชมป์ครับ
ภาพยนตร์ครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับเป็นภาพของพระนะครับ และภาพที่สองเป็นภาพของจักรยานยนต์แต่ภาพที่3บอกว่าไม่เอา จักรยานก็เลยเหลือแต่ยนต์เป็นภาพยนตร์หรือภาพยนตร์นั่นเอง 7,000 ต่อ 1,000 ครับ ตื่นยังครับ ตื่นแล้วนะ
ต้องตื่นแล้วค่ะ
ต้องตื่นแล้วเพราะว่าเหลือ 1,000 สุดท้ายแบ่งเล่นก็ไม่ได้ ต้องหมดหน้าตัก ถ้าจะอยู่ต่อโค่นแชมป์คุณต้อง ดึง กลับมาให้ได้ หมดหน้าตักคุณหนุ่งหนิงครับ ในขณะที่คุณปลื้มตอนนี้ก็กำลัง รู้แล้วใช่ไหมมันรู้สึกยังไง <laughs> โอกาสสุดท้าย ของ คู่ต่อสู้ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ โอ้โหคุณนุ้งหนิงครับ
ฉนวนค่ะ
ฉนวน ไม่ใช่ครับ เวลายังเหลือนะครับไปต่อครับ
เบอร์5กดไปแล้วค่ะ
คุณแม็กกดอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ชนวนครับ
ถูกต้องครับ ภาพแรกก็คือภาพของช้างหรือชอช้างนะครับภาพที่สองนะครับเป็นภาพของหนูที่กำลังลอยแบบวนๆอยู่นะครับก็นอนหนูกับวนก็เป็นนวลใส่ชอช้างข้างหน้าไปอ่านว่าชนวนถ้าเป็นชนวนข้างหน้าต้องเป็นชอชิง
โอ้โหน่าเสียดาย
ไม่ใช่ชอช้างนะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือได้กับคุณหนุ่งหนิงครับ รู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้ แมทช์กับคุณหนุ่งหนิง
โหเสียวมากเลยครับผมเกือบพลาดแล้วครับ
เกือบพลาดแล้ว
ตื่นเต้นมาก
เริ่มชินหรือยังตอนนี้คุณปลื้มกับตรงโพเดียมข้างหน้านี้
ดีขึ้นแล้วครับผม
เริ่มแบบจับจังหวะตัวเองได้ไหมกับสมาธิช่วงที่เราจะต้องแบบโฟกัสแล้วดึงตัวเองกลับมาให้ได้
เริ่มได้แล้วครับ
เริ่มได้แล้วนะแล้วคุณทำได้สวยงามมากในช่วงระหว่างเกมเหมือนจะติดๆขัดๆแต่
ครับ
ค่ะ
พอตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตทีไรเนี่ยคุณ สามารถทำได้ดีทุกคุณไปเร็วมาก
ใช่
เร็วจริงๆ
เร็วขนาดไหนก็ไม่เท่ากับคนต่อไปของดิฉันหรอกค่ะตรงนี้กำลังสดใสแล้วก็ทุกคนกำลังสนุกสนานกับเกมมากนะคะช่วงนี้คือต้องบอกว่า Davinci เกมถอดรหัสของเราเนี่ยกำลังแบบว่ามีช่วงหลอกล่อเป็นวันโอวันบ้างหรืออาจจะแบบว่ามียากๆบ้างแต่คนต่อไปดิฉันไม่ง่ายแน่นอนคุณปลื้มคะถ้าพร้อมแล้วก็เจอกับเขาด้วยกันแรนดอมค่ะ มาอยู่ที่คุณปอม
เบอร์ 10ครับ
โอ้คุณปอมหลังๆก็เรียกได้ว่า
ครับ
top form พอสมควรเลย
นี่ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วใช่ไหมคะโอ้พร้อมนะคะคุณปอมคะ
ใช่ครับ ครับผมพร้อม
คุณปอมกับคุณปื้มอุ๊ยหนุ่มปอปาเหมือนกันคนไหนจะชนะไม่รู้นะคะแต่ว่าคุณปอมโชคดีนะคะ
หนุ่มปอ ครับ
สวัสดีครับคุณปอมครับ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับเป็นใช่
เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ดู Davinci มานานหรือยังครับ
ก็ดูหนักช่วงเนี้ยครับซ้อมเยอะๆ ก่อนมา
แล้วก็ดูย้อนหลัง
ใช่ครับ
ฝึกซ้อมมาอย่างดีคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดกับการที่จะมาเป็นแชมป์ใน Davinci หรือเป็นแชมป์ไปแล้วก็ดี
ความเร็วครับความเร็วคือ
ความเร็ว
รหัสเนี้ยอาจจะถอดได้แต่ความเร็วสู้คนที่นี่ไม่ได้จริงๆครับ ใช่
ซึ่งวันนี้คุณเองก็กดไปเยอะนะ
ใช่
แล้วก็ steal มาได้แล้วถึง 4,000 เลยทีเดียวแชมป์ครับ
ครับ
พร้อมที่จะเจอกับคู่ต่อสู้คนนี้หรือยังครับ
เต็มที่ครับผม
เต็มที่นะฮะพร้อมไหมครับคุณปอมครับ
โอ้
พร้อมครับ
อ้าวไปกันเลยครับ Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ ให้คนนี้กับฉันได้ไหม ให้คนนี้กับฉันได้ไหม
เบอร์ 2ทีมสตีลค่ะ
ทีมสตีลเบอร์2กดแล้ว3 2คุณปอมครับ
เส้นเลือดขอด
เส้นเลือดขอด ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับอาจจะดูเหมือนขนมเค้กหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> เป็นเครื่องเส้นไหว้
อ๋อ
นะครับผมเครื่องเส้นนั่นเองหรือว่าเส้นภาพที่สองก็คือ เลือดนะฮะชัดเจนและภาพสุดท้ายให้คนนี้กับฉันได้ไหม นะฮะผู้ชายคนนี้เขาขอ เด็ก
เด็ก
ก็ขอใส่ดอเด็กเป็นขอดเส้นเลือดขอด 12,000 ต่อ 8,000 ครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะฮะน่าเสียดายจริงๆนะเหมือนแกล้งกัน
โอ้โห มา วินาทีสุดท้ายเลยนะคะเนี่ย นั่นน่ะสิ
คุณปลื้มครับถูกเขานำขึ้นไปก่อนครับเราจะสู้เท่าไหร่ดีครับ
เหมือนเดิมครับ1,000ครับ
1,000 มาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลาง ดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ผายลม นักบวชศาสนาพุทธ ผายลม นักบวชศาสนาพุทธ
เริ่มครับ คุณป้อมครับ
ผายลม
ตะพดครับ
ตะพดถูกต้องครับ ผายลมนะครับก็คือการตดนั่นเองนะครับนะฮะนักบวชศาสนาพุทธก็คือพระนะฮะตดพระตะพด ตะพด ขึ้นนำไปอีกครับผม 13,000 ต่อ 7,000 ครับ เกือบไปแล้วเมื่อกี้คุณปลื้มนิดเดียวเหมือนพอกดไปแล้วสตันตัวเอง
ค่ะ
แบบ
ดิฉันว่าคุณปอมคือทำให้เขากดดันพอสมควรเลยนะคือต้องรีบกดแต่แบบ
ฮะ ใช่ต้องรีบกดแต่ว่าจริงๆเหมือนได้แล้วล่ะแต่ว่าพอไปกดแล้ว
อุ๊ยยังไม่ได้อ่ะ ค่ะ ใช่
มันนิ่งไปเกิดขึ้นกับหลายคนเป็นเรื่องปกติครับ
ช็อตเลย ค่ะ
แต่อย่าเกิดขึ้นบ่อย เพราะว่าตอนนี้มันจะห่างกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้คุณปอมคู่ต่อสู้นะครับผมขึ้นนำอยู่ที่
<laughs>
13,000 ในขณะที่แชมป์เหลืออยู่ 7,000 ยังอยู่ครบทั้ง
อืม
20,000 นะครับ มีให้เล่นกันอีกเยอะเลย สู้เท่าไหร่ครับคุณปลื้มเราถืออยู่ 7,000 ครับ
1,000ก่อนครับ
1,000 ก่อนมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ3พยางค์10 วินาทีครับ หมดเวลา ภาพแรกก็ไม่เข้าใจผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะครับผมพี่ทอมครูซนะฮะเครื่องบินเขาก็มีให้นั่งอยู่ข้างในดีๆไม่ชอบชอบมาอยู่นอกเครื่อง
ค่ะ อยู่นอกเครื่อง
ภาพที่สองก็คือแบบแพลนก่อสร้างหรือแบบนั่นเองนอกเครื่องแบบ
โอ้โห
Davinci ขอคืน 2,000 ครับ เสียมาจนได้นะครับแต่เสียคืนให้ Davinci นะครับไม่ได้ไปไหนไกล นะครับเลยทำให้ตอนนี้ทั้งหมดเหลืออยู่ 18,000 12,000 อยู่ที่คุณปอมคู่ต่อสู้ 6,000 อยู่ที่แชมป์ของเราครับ ความแตกต่างจะเกิดขึ้นตอนนี้เพราะคุณต้องสู้มาคนละ 2,000 ตรงกลาง รวมเป็น 4,000 ตรงกลาง และทำให้แชมป์ของเราอีกครั้งหนึ่ง ที่ไปเหลืออยู่ที่ 4,000 ข้อเดียวเท่านั้นครับดึงกลับมาให้ได้ หายใจได้โล่งเลยครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ ตัดภาพมาครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ ตัดภาพมาครับ10 วินาทีครับ
เบอร์ 12 ทีมสตีลค่ะ
เบอร์ 12 ทีมสตีลกดแล้ว5 วินาที มาครับ
Colorful ครับ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถูกต้องครับผม ไม่ได้ง่ายนะภาพแรกนะครับผมคือถัง cooler
ค่ะ
นะครับส่วนภาพที่2เนี่ยคือเขาจะเป็น dance ก็ได้จะเป็นบ้าก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าที่แน่ๆเขากำลังมีความสุขสนุกหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ใช่
fun
ฟัน
cooler fun ผวนกับ colorful ออกเสียงให้ชัด colorful 8,000 ต่อ 10,000 ครับ ขนาดคู่ต่อสู้คุณปอมยังบอกเลยว่าไม่ง่าย
โอ้โหยอมเลย
ไม่ง่ายแต่ว่าพี่เบอร์12ก็
ค่ะ
colorful ไหมฮะ
colorful เนาะ
colorful นะครับถ้าไม่ใช่ colorful กลับบ้านนะพี่นะเกือบไปแล้วแต่
นั่นน่ะสิ จริงๆถ้าเขาได้ตอบดิฉันจะให้เขาเต้นก่อนนะคะเนี่ย
ใช่จริงๆกดไว้ก่อนด้วย
ขอ step แบบในนั้นเลยนะคะ
นะครับอย่างที่บอกว่าทุกคนก็มีความถนัดในเรื่องของแต่รหัสภาพรหัสเสียงที่แตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอนแต่คุณปลื้มนี่ชอบบีบหัวใจตัวเองนะ
ใช่ <laughs>
ชอบแบบอะไรที่แบบว่านะตื่นเต้นแล้วก็สถานการณ์แบบระทึก แต่ว่าสุดท้ายก็ทำได้สำเร็จทุกครั้งและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณ โอ้โหสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ของตัวเองจากที่เหลือเพียงแค่ 4,000 ตอนนี้กลับมา ห่างกันกับคุณปอนที่นำอยู่เพียงแค่ 2,000 คุณปอมครับ
ครับ
คุณปอมสู้เท่าไหร่ครับเรามีอยู่ 10,000 เท่าทุนครับ
ขอ1,000ก่อนครับ
1,000ก่อนนะครับมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง และถ้า 2,000 นี้คุณปลื้มดึงกลับไปได้อีก เสมอกันที่ 9,000 ครับ เริ่มกันใหม่ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ออกตังไปก่อนเพื่อน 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 ออกตังไปก่อน
เบอร์ 8 ครับ
เบอร์ 8นะคะ
เพื่อน ออกตังไปก่อนเพื่อน
มาเลยค่ะเบอร์8ของดิฉันตอบว่า
จ่ายนำจำหน่ายค่ะ
จำหน่ายถูกต้องครับผม ออกตังก็คือการจ่าย
ค่ะ
ไปก่อนเพื่อนก็คือนำไปก่อนนะครับผม
อ๋อ
จ่ายนำจำหน่ายรับไป 1,000 ครับ
และพร้อมกับดีน่ากาบ้านนมถั่วเหลืองค่ะสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ
ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก 16,000 นะครับตอนนี้คุณปอมเหลืออยู่ 9,000 คุณปลื้มเหลืออยู่ 7,000 เกมเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่มีใครยอมใครส่วนเงินรางวัลสะสมเองก็ยังเหลือไม่น้อยเลยเหลือถึง
ค่ะ
16,000 แต่เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไงต่อวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ